หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกภาพไม่ออก
สวัสดีค่ะวันนี้ยายใหม่แล้วนะคะ
ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ รับผิดชอบในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน
วันนี้ยายจะมาพูดถึงเรื่องนิสัยของคนในแต่ละวัน
ท่านก็ยอมรับว่ามีการติดต่อมาจากพระเลขาท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ซึ่งเมื่อวานผมคุยกัน
เป็นภาคสองภาคต่ออย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้ยายเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะแล้วยายจะได้นำเสนอสิ่งดีๆ
แต่มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อมาเรื่อยๆ คุณธินภพก็ไปสอบถามว่าในฐานะที่
และเคล็ดลับดีๆมาบอกกับคุณต่อไปเราจะเริ่มกันต่อ
ที่ที่พระอาจารย์ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน
ในวันพุธ วันพุธจะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนพูดเก่ง
สรุปแล้ว บวชได้ หรือไม่ได้อย่างไร
พูดแล้วสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ แต่วันพุธเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจตัวเองตราบใดถ้ายังอยู่คนเดียว
ที่ติดต่อมาก็บอกว่ายังรับไม่ได้เพราะว่า มันติดขัด ในเรื่องระเบียบนะ
คนวันพุธชอบอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อนเป็น
เรียบคณะสงฆ์ว่า ทางคณะเขาก็มีระเบียบห้ามไว้อยู่
ฝูงเฮฮาอะไรกันแต่ คนวันพุธตราบใดถ้าเรายังอยู่กันเป็นกลุ่มเมื่อไหร่แล้วจะมีนิสัยที่จะชอบว่า
ที่พูดในคดีความวิปัสสนาต้องต้องรับมือ เรื่องนี้เรื่องคดีความให้เรียบร้อยก่อนคดีทางโลก
ฉันจะต้องเด่น ฉันจะต้องเด่นที่สุดในกลุ่ม
ให้ทำให้เรียบร้อย
คนวันพุธจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ให้ทำให้ ทางคณะสงฆ์ไม่ถูกตำหนินะ
ส่วนคนวันพฤหัส อ๋ออีกอย่างหนึ่ง
กรณีที่เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญานี้เราสามารถ
คนวันพุธ เป็นคนที่ค่อนข้างที่
บวชพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวได้เลยใช่ไหมครับ
นิสัยค่อนข้างที่จะ
ได้ได้ได้
เอ่อ
ที่ที่ตัวภูเขาข่าวได้
เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เพราะ
เพราะได้ปฏิบัติธรรม
เขาเป็นคนพูดแล้วคนเชื่อ
ตรงนั้น เพียงแต่ว่าเป็นคุณความดีนะ
เขาเลยคิดว่าความคิดของตัวเองเขาเป็นใหญ่
ถึงทานศีลภาวนา
เอาข้ามไปวันตรงวันพฤหัสเลยพอวันพฤหัสนี้เป็น
ทำดีแก่ผู้ตาย
เนี่ยครับคือพูดง่ายๆคือมันมีกฎมสเนอะฉบับที่สิบเจ็ดนะครับที่เคยเล่าให้ฟังกันไป
คนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้อยทีถ้อยอาศัย นิ่งๆเงียบๆเหมาะที่จะเป็นคนที่
ข้อสามที่เขายังห้ามบวชผู้ต้องคดีอาญาดังนั้น
ให้ พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะอะไร
ดังนั้นวันนี้ความชัดเจนล่าสุดที่วัดท่าไม้ครับ
ซึ่งคนวันพุธ พระเออพฤหัสนี้แล้วเนี่ย
ก็คงจะยืนยันแล้วว่ามีการปลงผมในวันที่ สิบหกมีนาคมบ่ายสองโมง
พอน่าจะเป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะถือศีลธรรมะธรรมโมที่สุด
แต่ว่า เป็นการบวชพราหมณ์
ส่วนคนวันศุกร์
เปลี่ยนเป็นการบวชพราหมณ์
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
สิบหก มีนาคมถ้าท่านผู้ชมตามเมื่อวานนี้ที่ผมกลับจากวัดท่าไม้เนี่ย
เหมาะที่จะเป็นแม่บ้าน เป็นคนที่ขี้ลังเลลังเลใจลังเลซ้ายลังเลขวาจนบางที
มีการนัดแนะกันสิบหกมีนาคมบ่ายสองใช่ไหมครับ
ช้าเสียโอกาสเพราะความลังเลความไม่แน่ใจ
ดังนั้นคือล่าสุดยืนยันว่ามีการบวชพราหมณ์
ความคิดมาก
ค่อนข้างแน่ ในวันที่สิบหกมีนาคม
แล้วเป็นคนที่เป็นผู้นำไม่ได้สมควรที่จะเป็นผู้ตาม
จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เราเนี่ย
คนวันวันศุกร์นี้
ตรงกันแล้วนะครับว่ามันมีกฎมสฉบับสิบเจ็ดขีดสามหกข้อสาม
เหมาะที่จะเป็นแม่บ้านหรือเป็นผู้ตามนะคะเพราะว่าเขาจะไม่มีความที่จะ
ห้ามมิให้พระอุปัชฌาย์บวชให้กับคนที่จะบวช
มั่นใจในตัวเองส่วนคนวันเสาร์
ซึ่งในข้อสามบอกว่าคนที่ต้องคดีอาญาอยู่
จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบกภาระเยอะ
อันนี้ชัดเจนตรงกันนะครับ
ถึงแม้จะเป็นคนใจร้อน
หมายถึงว่า
แต่เขาใจร้อนด้วยการที่เขาอยากจะทำอะไรให้มันเร็วที่สุด
โดนแจ้งความดำเนินคดีไปเรียบร้อยเนี่ยก็ห้ามบวชใช่ไหม ปรากฏว่า วันนี้ก็น่าสนใจครับผมไปสอบถามกับอาจารย์จตุรงค์รอบหนึ่ง
ภาระเขาเยอะ เขาถึงจะต้องทำ
แกมีมุมมองที่ค่อนข้างเป็นธรรมมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
คนวันพฤหัสจะเป็นคน เอ้ยคนวันเสาร์นี้จะเป็นคนที่ต้องแบกภาระกันเยอะ รับผิดชอบทางนู้นรับผิดชอบทางนี้
เอ่อเราชัดเจนแล้วนะว่าทั้งหมดเนี่ยบวชไม่ได้ใช่ไหม
คนวันเสาร์เนี่ย จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บกด
แต่สิ่งที่อาจารย์จตุรงค์ตั้งข้อสังเกตว่าการบวชในชั้นต้นคือชั้นตำรวจ
กับเรื่องที่แต่เขาจะต้องรับ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วคนวันเสาร์เนี่ย
ดังนั้นวันนี้คือชั้นตำรวจ กับการบวชเกิดขึ้นในระหว่างชั้นศาลคือคดีความขึ้นสู่ชั้นไต่สวนในชั้นศาลไปแล้วเนี่ยสมมุติ
ที่ใจร้อนแต่ใจร้อนด้วยเหตุผล ใจร้อนเพื่อต้องการสิ่งที่ถูกต้องแต่คนใจร้อนนี่ ข่มขู่เขาไม่ได้ค่ะคนวันเสาร์เนี่ยไม่ชอบให้ใครข่มขู่
ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วในสมมติถ้าเกิดคดีขึ้นสู่ชั้นศาลจะบวชได้หรือไม่
ถ้ายิ่งขู่เขาก็จะยิ่งสู้
ลองฟังบางช่วงจากอาจารย์จตุรงค์ดูครับ
เหมือนเสือ จะต้องทำอะไรด้วยตัวของเขาเอง
คุณบวช
คนวันเสาร์จะต้องทำอะไรด้วยตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จ
โดยมีกำหนดเนี่ย แล้วมาบวชเอาตอนแบบชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาเนี่ย
โดยอย่าพึ่งพาอาศัยใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ท่านคุณเลือกอาจจะสำนึกผิดอยากจะบวชแก้เคล็ดบวชล้างซวยแล้วแต่คุณละความเชื่อคุณ
กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจยายด้วยนะคะแล้วเราจะมีสิ่งดีๆต่อไป อย่าลืมติดต่อคิดตามกันคลิปหน้านะคะ
แต่นั่นคือคุณไม่ได้หวังเทคนิคผลลัพธ์ในเทคนิคเชิงกฎหมาย
รักคิดถึงยายด้วยสวัสดีค่ะ